สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกๆคนวันนี้โบจะมาเข้าครัวนะคะเมนูวันนี้ข้าวต้มหมูไปดูส่วนผสมและวัตถุดิบกันเลยค่ะส่วนผสมและวัตถุดิบก็คือซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว คนอร์ น้ำตาลทราย เกลือ พริกไทยขาวป่น หมูสับ ผักแช่แข็ง ข้าวสวยส่วนผสมและวัตถุดิบทั้งหมดมีเท่านี้นะคะเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะโบจะนำหมูสับนะคะมาปรุงรส หลังจากนั้นนะคะโบจะแบ่งหมูสับให้เป็น2ส่วนนะคะส่วนแรกโบจะนำมาปั้นให้เป็นหมูบะช่อและอีกส่วนหนึ่งนะคะเหลือไว้ สำหรับรวนหมูสับค่ะนำน้ำเปล่านะคะขึ้นตั้งเตาให้ร้อน หลังจากนั้นนะคะโบจะนำหมูบะช่อนะคะมาลวก เสร็จแล้วนะคะตักหมูบะช่อนะคะพักเอาไว้ หลังจากนั้นเริ่มรวนหมูสับกันเลยค่ะ รวนหมูสับเสร็จแล้วพักไว้นะคะน้ำที่รวนหมูสับไม่ต้องทิ้งนะคะเราจะนำมาต้มข้าวต้มค่ะ มาดูส่วนผสมของน้ำซุปข้าวต้มกันเลยนะคะโบจะใส่ซอสน้ำมันหอยน้ำตาลคนอร์เกลือ ตามด้วยข้าวสวยค่ะ หมูสับค่ะ ผักแช่แข็งนะคะ เสร็จแล้วนะคะข้าวต้มหมูของครัวแม่ศรีเหลี่ยม เรียบร้อยค่ะหน้าตาน่าทานไหม ตักเสิร์ฟเลยค่ะ โรยหน้าด้วยต้นหอมนะคะ ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ และพริกไทยขาวป่น โบจะวางผักตั้งโอนะคะไว้ด้านบนช่วงนี้ประเทศนอร์เวย์เข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะแถบยุโรปก็เช่นกันค่ะบางประเทศเริ่มอากาศเย็นแล้วนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกๆคน ได้ข้าวต้มร้อนๆมาซดแบบนี้ก็ทำให้ร่างกายได้อบอุ่นมากขึ้นและคล่องคอเลยทีเดียวแหละค่ะ โบต้องขอตัวทานข้าวต้มก่อนนะคะ ท้ายคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามกดไลค์กดหัวใจและเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปที่โบทำขึ้นมานะคะ สำหรับวันนี้โบต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สวัสดีนะคะ Enjoy นะคะทุกๆคน บ๊ายบายค่ะ